เอาที่25
ลงแล้วพี่นี่
เออ
ลงแล้ว
โอ้ย มันยากพูด
ลงแล้วลงแล้ว
นี่ว่านะ
หืม
ที่25ไปเที่ยวบึงโขงหลงไหม
เมื่อไหร่
25
25บ่
อืม
อืม ลงแล้ว
อ่า ไอ้นกจะมา
ลงแล้วพี่
นกจะมา นกพิจิตรจะมา
เหรอ
จะมารับไปเที่ยว มัน
ลง
เมื่อวานนี่ ลอตเตอรี่มันถึงสิบ
บ่
80
ได้อ่ะโอ้ยเป็นดี
งวดที่สอง
ตัวหน้ากับ17เนาะ
เออ
ตัวท้ายกับ80เลขทะเบียนรถลุง
บ่ บ่อัน มันถ่ายมันเบิ่ง งวดก่อนผมมัน
ท้ายเบิ่ง
งวดก่อนมันก็ได้ตั้งเกือบ10แต่
เออ
ไปท้ายสองตัวแล้วงวดนี้เพราะว่ามันเป็น10ใบหรือ20 ใบไป
ว้าทะเบียนรถเต่าซ้อนเนาะ
เออแล้วถึงนี่ เลย
ดีเนาะนี่แม่
เราบอกเลยว่าสิพาไปเที่ยว
หืมลงแล้ว โอเคขอบคุณหลายๆบ่ได้ตัวนี้มาลง
อืม ไป
ฮัลโหล
ฮัลโหลเบ้เอ้ยเขารดน้ำให้แล้วเด้อทำแค่ศาลา
ยายหนิงมาแล้วเหรอ
ไม่มาก็หนูนารดให้แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อหนูนาไปรถไอ้ขับรถนะนะ
อืม
เออขอบคุณมากหนูนา
อืม ว่าฉัน เนาะนอนไม่ตื่น
รอบสระฝั่งนี้เฉยๆค่ะ
ฮะ
รอบสระฝั่งนี้กับหน้าห้องครัวเฉยๆค่ะ
อ๋อเหลือทำทำไปรถ
รอบโน้นยังไม่ได้ลดค่ะเหลือตั้งแต่ศาลาไปยังไม่ได้ลด
อ๋อแค่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมหนูนา
ค่ะสายยางมันอยู่ตรงนั้นหนูก็เลยลดเลย
เออแต่ไม่จะหาครัว
โอเคขอบคุณมากโอ้โหมาดาม
อืม
ไม่กวาดไงนะ
อืม
ได้ช่วยเลย ขอบคุณมากค่ะ
ไหว
พอดีสายยางอยู่ตรงนั้นก็เลยจับเลย
ได้ได้ได้
ว่า
อีกรอบสิ
ถ้าเราจะทำเฉพาะของเรามันก็ไม่ดูอะไรเพราะเราสายยางมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ก็อยู่ฝั่งนี้ไปก็พอดีแหละเดี๋ยวรถฝั่งนู้นจะได้ไม่ต้องแม่มาฝั่งนี้ไง
อืม ก็ดึงไปก่อนค่อย นี่
จ้า เดี๋ยวถูศาลาก่อน
เออทำไปเถอะ มันก็จะไปหาผู้ชายก่อน
ไว้
เรียบร้อย โอเค ล้าง
หาผู้ชายนิกกี้ก่อน
หาลูกนิกเหรอ
หาลูกนิกก่อน
สินพี่อยู่หน้ารถ เดี๋ยวจะไปไว้กระเป๋าให้เด้อ
อันไหน
สินพี่จะยืมมานั่นค่ะ เดี๋ยวจะไปไว้กระเป๋าให้จ้า
วางไว้ในกล่องก็ได้
จ้า
วันนี้ตื่นสายตั้งกล้องช้า บางทีอาจจะไม่ตั้ง ไม่ไหว
ขอบพระคุณเด้อค่ะ ที่รับชมในช่องแม่นมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวหนูนาพาไปดูท่อน้ำตันนะคะ ใช้จูจุ๊บช่วยนะคะ เรียบร้อยเลย จูจุ๊บช่วยดีมากเลยนะคะ